นนไอ้กลมๆข้างล่างสวยลงเลยนนไป speed เฮ้ยมีคนลงไปแล้วอ่ะนน ตายแน่เลี้ยวดีกว่า
นั้นเหรอตรงนั้นปืนเยอะนะกูบอกไว้ก่อน
ไปแล้ว speed
เดี๋ยว เรา ก่อน
มาชนนายมาชนนาย ต่อยแม่งก็ได้วะ ต่อยแม่งเลย ไอ้นอน
ที่จะถาม
ไอ้นอน
ตัด
ลุย ดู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  เฮ้ยมีคน นอนมีคน
มา
Let it go Let it go อ้าว นี่ไง one shot one kill Let it go Let it go เฮ้ยมีคนนอน
เอา
เฮ้ยมีคนนอน ไล่ครับผมไล่ล่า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  ไล่อ่ะ เฮ้ยอย่าวนต้นไม้อยู่นี่ไอ้ไม่มีปืนนะเพื่อน ยิงต้นไม้หายไปเลย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บมีคนตกรถมีคนตกรถ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนุนช่วยเราด้วย
มาช่วยแล้วมันช่วยแล้วมันช่วยแล้ว ว้าย นอน เฮ้ยตกใจโอ้ตกใจหมดเลย เพื่อนเราได้จากไปอีกรอบแล้ว เกมนี้ต้องเล่นกับคนเหงาๆอีกแล้ว ไม่มีคนเสกมอไซค์ให้ขับแล้วสิ
เตะได้ไม่ใช่เหรอ
ดื้อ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 เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป่าปะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนฆ่าได้นี่เอง นายไม่อยากให้เราช่วยก็บอกมาเถอะ เราคนไม่สำคัญหรอกต้อง เรียกร้องความสนใจกันหน่อย อุ้ยโคตรแม่นแม่นเหมือนจับวาง
ทำไมไม่เอากระบะวะ <chuckles> กระบะ
อุ้ย
ชนแล้วไม่มีปัญหาไอ้นี่ชนแล้วมีปัญหา
อุ้ย ก็ได้วะเชื่อนาย ขึ้นมาสิเพื่อน ยิงทำไม ยิงทำไมเดี๋ยวรถพังมายิงเราทำไม ไปรับแม่งละไปดีกว่าเฮ้ยขึ้นมาได้ไง นนกระบะไม่แรงเลย
แรงแต่มันไม่พังง่ายแบบของมึงอะ
เฮ้ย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 เสียงอะไรอะอะไรใน map อะไรใน map เฮ้ยมาจากไหน เฮ้ย เฮ้ยเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ อเด เชื่อ
ไม่โดน
อเด เชื่อ
ไม่ตาย
โอ้ยิงแม่งเถอะ แค่นี้แหละก็จบแล้วเนี่ย ดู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 แป๊บนึงนะเดี๋ยวกดผิดกดผิด นอนเอาว่ะ
ป้อมวะ
ของจริงไม่ติงนัง
อ๋อมันวิ่งมา
ไม่ติงหนังของจริงไม่ติงหนัง เอาเพื่อน
ช่วยมันก่อนไหม
Help me ตายเลย เฮ้ยโดนระเบิดตายไปมันมาอีกแล้ว เฮ้ยกระสุนหมด ชิบหายแล้วกระสุนหมดไอ้นนท์
ช่วยเพื่อนก่อนก็ได้
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันยิงไม่โดนอ้าช่วยด้วยไอ้นนท์ เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้นนท์ เชื่อ เชื่อเฮ้ยนี่ไง เอ้ากระสุนไม่มีไอ้ป้า ไปไหน นี่ไงนี่มาคุยกันก่อน
เดินมาอีกครับซ้ายซ้ายมึงซ้ายอีก
ไหนไหนซ้ายไหนมองไม่เห็นไหนไหนเอ้ยนี่ไงเฮ้ยโอ้เดี๋ยว
โอ้ยเอาลูกซอง ไอ้เหี้ย
มันวิ่งไปไหนวะเอาเป็นว่าถ้านายไม่ยิงเราเราก็จะไม่ยิงนาย เกมนี้ไม่เป็นเกมสันติภาพจริงๆแล้วเราไม่ควรจะฆ่ากันใช่ไหมนนท์โอ๊ย
หรอ
ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อน่าเชื่อว่าผมจะอ้าว น่าเชื่อว่าผมจะออกมาห่างวงขนาดนี้นะครับ มาช่วยแล้วเรามาช่วยนายแล้ว เรามาช่วยนายแล้ว
เห็นกัน เหมือนยิงกัน
ขอหน้าฉีดอะดรีนาลีนสักครู่นะครับลุย ไป ตื้อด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 ื้อตื้อเจอแล้วโอเค แมนนะคะ ไงพอมายืนกับเพื่อนแล้วอุ๊ยอะไรอีกอะ ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ โอเค ไป let's go เนี่ยเหงาเลยอะพอนนจากไปอะเราก็กลายเป็นคนเหงา
ใช่ ปืนอ่อนเลยนะ
ไม่เห็นมีคนเลย รถไม่ซิ่งเลยเบื่อจัง
เฮ้ยเสียงปืนสองทิศเลยฮะ
จัดไปนนท์ไปเลยโฮ ไปเลยโฮ รู้จักนนรู้จักมือระเบิดด้วยวะ
ตรงบ้าน
นนรู้จักมือระเบิดพีชีพป่าวะ เฮ้ย
เห็นปะ
มือระเบิดพีชีพ มือระเบิดพีชีพ ไปเลยโฮไปด้วย
หินหล่น
โอ้ เรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ คนล้มต้องซ้ำ ถ้านายไม่ออกมาเราจะเข้าไปหานายเองไปเลย
ขวาเปล่าเมื่อกี้
ไหน เจ้าโอ้ยโอ้ยอย่ายิงขอโทษขอโทษอุ้ยอุ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้ตาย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  จะเอาปะล่ะจะโอ้ เฮ้ยไปไหนเจ้า
เข้าบ้าน
อ้าว no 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 โอ้จน ไอ้นอนไอ้นอน ตาย เอือ โอเคพอเถอะ